อาล่ะครับสวัสดีครับคําเตือนนะฮะหากคุณไม่ชอบแสงแฟลชแล้วก็ไม่อยากให้แก้วหูพังนะฮะก็ควรหน้ารีเสียงด้วยแล้วก็อย่าจ้องจองมากไปนะจ๊ะเออเอาเป็นว่ามอดนี้ปั่นสุดๆเลยล่ะมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมอย่าลืมหลีเสียงกันด้วยนะจ๊ะเอาล่ะครับมาแล้วนะครับสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่โป้ลมอนบอลน,นะฮะ <S <S วันนี้เราอยู่กันในเกม <S <S Friday Night Funkin ที่เป็น Sunday หรือ Monday Bad Bad นะ คือประมาณว่าน้องเขาไม่ใช่ซันเดย์ต่อไปแล้วนะฮะน้องเขากลายเป็นมันเดย์ไปแล้วนะก <c oughs> วนมากเลยนะแค่ชื่อกวนสุดๆ,ดๆละก็เป็นที่รู้กันนะฮะว่าถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันบัตแบนนี่เป็นอะไรที่แบบบาดแก้วหูสุดๆเอาเป็นว่าม็อดน,นี้อย่าลืมรีเสียงกันด้วยนะครับที่เหมือนคําเตือนที่เขาเตือนไว้นะฮะอะขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะที่แวะมาเยี่ยมชมกันนะครับก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับคนมากมายอย่าลืมกดซับกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคคลลลิิปปปนนนีีี้้เเเเเเเดด๋ยยยวรรรรราาาไไ่มมมกกัััขออโบผ ในระดับแผนนะฮะไปดูกนัน oh so so like so อันนั้นคือรถเหรอวะเนะี่ย <laughs> เอาจริงพี่ก็ <laughs> ฟังไม่รู้เรื่องเลยเนะี่ย <Okay, okay, S 1> พูดเลยวะ <laughs> So this is Sunday's house and Sonny was talking about some something about plushie and why she wanted a puppet Hey, and she really caught it. You that's so in เดี่ยวไปเล่นก๊อฟกันมาไม่ใช่เหรอทำไมเกอร์เฟนถือปืนแล้วก็แคลโลถือชแชลแงงเอะเธอหลับอยู่เลซันเดย์หลับอยู่เออฉันรักอมังอัสเหมือนกันนะ แต่ว่าซันเดย์เกียรติอมังแอสมากเลยละ่ะเขาพูดว่าเขานักอมังแอสมากเลยแล้วก็มีพ er <S <s ูดว่าอะไรอมังแอสแฮปปี้มิวอะเออโอเคมีชวนกันขึ้นห้องไปแล้วนะฮะ โอะไรอเฟรมาแ่ฟังไม่รู้เรื่องฟังแท้ม่รู้เรื่องเลยอะไรเวกอะไร Oh hi boyfriend, um, hey, girl, I'm not gonna be here but I still just work so you don't have to say anything goodbye. Oh MGI, you're the famous ex-bat guy that is boyfriend. Yes, yeah. you look stupid. No, anyway, do you two uh, go revoked themselves because my, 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 my vocalist broke her neck and died? Okay, come to the garage, I'll show you something. <laughs> oh, <right. laughs> เออมาแล้วนะสวัสดียูเซอร์เด้เออเนี่ยมันบ้าอะไรกันเนี่ยทำไมเธอถึงรู้ชื่อของฉันได้ไงฮะหยุดตะโกนได้แล้วยูเซอร์เ,อร <laughs> เสียงของนายนี่ช่างน่ารำคาญจริงๆโอเคโอเคฟาแฟตของแครโรนออไนนี่ตลกฝืดมากๆเลยนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะไม่สันเดยนี่ช่างงงเงาซะเหลือเกินเป็นมอดที่กวนประสาทมากมากบัดแบดแต่ไหม <c oughs> โอ้ยลืมกดเลย <c oughs> เป็นบอลปั้แตที่เสียงแหรดิสุดเลยแต่แสงแฟรนี่อลังการงานสร้างมากเลยทุกคนลองแสบตาดบ โอ้ยโอ้ยลุมด้านหลังตัวอะไรโอ้ยไม่ไหวแล้วบ้าบอคอแตกมากฉันเกียดเธอเจ้ายูเซอร์โอเคนายมันห่วยแตกมากมันถึงเวลาของความภาคภูมิใจแล้วนะไม่ฉันเกียดเธอ J โอเคออกไปจากที่นี่ซะไม่ <c oughs> เนื้อเรื่องอะไรวะเนี่ยตีตาหักได้ โอ๊ยอะไรวะนี่ซันเดย์ที่ไม่ใช่ซันเดย์นะเป็นมันเดย์ ยังไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมเลยโอ๊ยอะไรวะนี่เออต่อไปเพลงที่สามเลยโอเคนี่สำหรับคอนเสิร์ตนะโอเคล้วเกอร์ถ้าเกิดนายต้องการที่จะดูเนื้อเพลงนะให้เข้าไฟล์ที่ชื่อว่า Stupid โอเคมาเจ้าบ้ามาแลบกันเถอะโอเค3 2 1 go มันมีเพลงแถมด้วยปะ ดูเลูกสอนลากยาวนี่แทบมองไม่เห็นเลย ก่อนที่จะดูสันเดย์แบบ HD จะดูแบบปัดแดนกะ็จอดโอ้โฮ

ีพูดอะไรอ่ะฟังแค่ไม่รู้เรื่องเลยอเอาจริงๆจบแล้วนะ <c oughs> เดี๋ยวเราไปดูเพลงแถมดีกว่าเขาไม่ทำเพลงแถม้วยปหมต้องทำดิพลาดได้ไงใช่ไหมน <c oughs> <c oughs> ี่ไงมาดูกันดีกว่า <c oughs> โอ้ยคลิปนี้บาดตาบาดหู <c oughs> หน่อยนะครับแ <c oughs> มสเด็ดนี่ยเพลงแมสเด็ดจริงนเนี่ยฟังไม่รู้เรื่อง đây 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 mày lắm mày ตาไปแล้วเป็นมสที่ปั่นอย่งเดียวเลยไม่มีความพลัลาะปั่นจัด,จด <c oughs>

คลิปบาดหูบาดตาก็จะจบแต่เพยงเท่านี้นะฮะก็เล่นให้ฟังทั้งหมด4เพลงครบทั่วเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะสารับการรับชมคลิปพี่บลม่อนบอลนะฮะไม่ไหวว่ามอดนี้โอ้ยก็จบลงแล้วนะสารับมอด vs Sunday vs Monday b บัดแบนะครับหรือว่าน้องซันเดยในเวอร์ชั่นแบบ นี่มันซันเดย์เหรอวะเนี่ยนี่มันไม่ใช่ซันเดย์ชัดๆมันกลายเป็นมันเดย์ไปแล้วแล้วยังไงเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้พี่พลขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนเมื่อใหม่อย่าลืมกดซับกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ตอนนี้พี่ได้เปิดระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับอย่าลืมเข้ามาสมัครรับเต้าผีน้อยน่ารักไปเลี้ยงกันเยอะๆนะฮะเอาล่ะขอบคุณทุกคนมากเลยฮะดูแแลลลสุขภาาาาพด้้้ววยยยนนนะคคคครรรัััับบบบบเจอกีิปหผม๊